ได้ดู unbox กันไปสักพักแล้วนะครับ จริงๆมันก็คืออุปกรณ์กล้องแบบหนึ่งครับ เป็นกระจกสะท้อนแบบเดียวกับกล้องเรือดำน้ำนะฮะ เป็นอุปกรณ์ที่น่าจะเหมาะกับชาว Vlog และ Youtuber ที่อยากจะถ่ายคลิปวิดีโอ Selfie ตัวเองฮะ อธิบายสั้นๆก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Ulanzi Ulanzi U อะไรวะ เออหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่ามันรหัส R ศูนย์ สาม หนึ่ง Vlog Flip Screen ครับ เอาไว้ใส่บน Hot Shoe นะครับ สะท้อนภาพจากหน้าจอ ในกรณีที่กล้องของคุณไม่สามารถ Flip จอมา Selfie ตัวเองได้นั่นเองนะฮะ กรณีของผมเนี่ยก็คือ Sony A7 three ครับ หรือว่า Sony A7 three นะฮะ เอ เซเว่น ไอ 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 เออหรืออะไรก็ตามครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะฮะ มาดูกันดีกว่าครับว่าต่อกับกล้องแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ คล้ายๆแฟลชหรือไฟ LCD ที่ติดหัวกล้องแหละครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ต้องปรับจอหลังกล้องให้อยู่ในระนาบ เก้าสิบ องศา รับกับตัวกระจกสะท้อน กระจกก็จะรับแสงที่หน้าจอให้คนที่ยืนหน้ากล้องได้เห็นนะฮะ แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ อย่าใส่ผิดแบบนี้ อันนี้ไม่ได้นะฮะ คือ คือมันไม่ควรอย่างยิ่งนะฮะ คือมันใช้งานไม่ได้ครับ ใส่ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะใส่แบบนี้สะท้อนเลนส์ให้คนถ่ายดูเหรอครับ ไม่ใช่นะ มันไม่ได้ครับ แบบนี้ก็ไม่ได้ครับ พอได้แล้วแกทำให้ฉันดูแย่นะ ใช่ครับ แบบนี้คือวิธีที่ถูกต้องเลยฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเรา Selfie ตัวเองได้แล้วนะครับ ชาว Vlog หรือชาว Youtuber ถูกใจสิ่งนี้ กระจกมันจะสะท้อนติดยางรองตา อี วี เอฟ ด้านบนนิดนึงครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ เอาเป็นว่าใช้งานได้ดีครับ ในที่สุดเวลาถ่ายก็จะได้เห็นตัวเองในกล้องสักที เอาคะแนนไปเลยครับ เจ็ด คะแนน ขอหักสัก สาม คะแนนตรงที่มันพับเก็บไม่ได้เนี่ยสิ เธอทะไปนิดครับ ก็ขอจบรีวิวสั้นๆไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ แล้วจะกระซิบทำไมเนี่ย